สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลย ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ เพื่อนๆเชื่อเรื่องรถค้ำรถคูณไหมคะ ยุ่งเชื่อแบบนี้มาตลอดเลยนะ ดูรถคันนี้กันค่ะ รถแห่งการทำมาหากิน นี่ วันนี้โซลูน่าขนดอกไม้มาจากสวนนะคะ กลับมาที่บ้านเพื่อที่จะเอามาผึ่งลมนะคะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ นี่ ก็จะเป็นพวกคุณนายตื่นสายนะคะ คุณนายแหวนเพชร แบบนี้คุณนายแหวนเพชรนะ แบบนี้คุณนายตื่นสายนะจ๊ะ นี่แบบนี้นะคะ โซลูน่าขนได้ค่ะ นี่หลังกระจกด้วย เห็นไหมหลัง นี่แล้วก็ท้ายรถ เต็มไปด้วยดอกไม้ค่ะ สำหรับเตรียมส่งลูกค้าวันนี้นะคะ วันนี้วันเสาร์ วันเสาร์ที่ 13 มีนาคมนะคะ 2564 รถค้ำรถคูณค่ะ รถช่วยทำมาหากินตั้งแต่ซื้อมานี่ช่วยเหลือกันตลอดไม่เคยทำให้เดือดร้อนเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆก็คงมีนะคะ รถค้ำรถคูณแบบเหมือนกันอย่างนี้นะคะ แบบที่ยุ่งมีแบบนี้นะคะ ก็ดูแลรักษาถึงจะเป็นรถเก่านะคะ แต่ว่าดูแลรักษาอย่างดีค่ะ นี่ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ Line @yung เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ